ยังยืนตรงนี้ข้างเรา อยู่ฟุตบอลมาเยอะมากทีมนี้ไม่กลัวล้ม สู้ไปข้างหน้า เพื่อนแท้ก็ยังยืนตรงนี้ข้างเรา
โอ้ไม่ทันฮะกล้องปรับไปไม่ทันฮะแต่เป็นชนะสอนเบอร์เก้าครับ กระแทกเข้าไปแล้วฮะ เซฟได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหติดเซฟเอาแล้วครับเอาอีกแล้ว จัดนะ โทรศัพท์ร้อนจัดก็จะเป็น ตอนนี้ห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ ลูกที่สี่เป็นได้จุดโทษนะฮะพิชาชาญโดนเกี่ยวล้มลงในกรอบเขตโทษนะฮะ ทาง จารุพลลุกขึ้นมายิงนะฮะ ก็ก็เข้าเป็นสี่ ศูนย์นะฮะแล้วก็ชานนท์ยิงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นห้าศูนย์นะฮะ
ในวันที่เหนื่อยนอนนอนไม่หลับ ใจมันยอมไม่รักยืนให้ข้างฝัน
เอาแล้วครับแฮตทริกเลยครับ
ไม่กลัวล้ม สู้ไปข้างหน้า เครื่องแท้ก็ยัง
แฮตทริกครับ เอาแล้วครับแฮตทริกไหมแฮตทริกครับ
น้ำใจแจ่มใส จงอยู่ในใจเรา สปิริตเกินใคร ชัยชนะ
ยิง ไม่เหลือครับแม่ต้องบอกให้ยิงนะ
ในวันที่นอนนอนไม่
เข้าครับมา
น้ำใจที่มีนักกีฬาไป ทุกคนทำให้เต็มที่
ชนะสอนชนะสอน ชานนท์ ไม่เหลือ หนาวแล้วครับแม่
ไม่มีหยุด น้ำใจดีมีนักกีฬาไป ทุกคนทำให้เต็มที่ น้ำใจแจ่มใส จงอยู่ในใจเรา สปิริตเกิน
แม่จะจะให้พี่ชาชาญเอายิงเร็วครับโอ้โหบอลยิงติดแล้วก็ดอนกลับมา อ่าจารุพลตวัด
ยาม ที่เราฝ่าฟัน รักกันไม่ทิ้งกันฝ่าฟัน
นะครับทาง ยิงมุมแคบครับไปเอาแล้วพ่อนัน
ฝ่าฟันดี
เอาแล้ว
พ่อแม่รอ เชียร์อยู่หน้านี้ ฝันนั้นเป็นจริง ด้วยความพยายาม ทีมเราฝ่าฟันฝึกหนัก
ยิงซ้ายอีกต่างหากครับลูกนี้
ฟันต่อไปในเส้น
เอาแล้วครับเอาเอาแล้วครับเข้าไหมเข้าไปแล้วครับแม่
อยู่ฟุตบอลทีม เราจะไปด้วยกัน รักกันไม่ทิ้งกัน ฝ่าฟันไปดี พ่อแม่รอเชียร์อยู่หน้านี้
มาที่เตชินเตชินแตะหนึ่งครั้งวางเท้าให้ดีเข้าไหมเข้าไปเลย
น้ำใจแจ่มใส จงอยู่ในใจเรา สปิริตเกินใคร ชัยชนะต้องมีเข้ามา
เฮ้ย จันทร์สอนเข้าไปแล้วครับโอ้
ไป ทุกคนทำให้เต็มที่ สู่จุดสูงสุดเพราะชีวิตที่ดี มันเกิดจากการ
ทีมเป็นคนเปิดนะฮะ อ่ามองไปที่ วิชาชาญนะฮะกับ พิชาชาญกับทาง ชนะสอนนะฮะ
เขาเล่นแล้วนะเล่นแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย พิชาชาญครับพิชาชาญครับเอาละฮะบอกแล้วครับไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะนั้นพอดีเด็กมาเอาน้ำไงผมเลย ยกขึ้นมา พิชาชาญเข้าไปแล้วครับลูกนี้พิชาชาญแฮตทริกจนได้ครับ
เป็นจริงความพยายาม ที่เราฝ่าฟัน ฝึกหนักทุกวันไม่ยอมแพ้ง่ายๆจะสู้ให้สุดสนามเป็นพยานรอยยิ้มที่ล้น จงลาฝัน
ให้ที่สัตคุณสัตคุณให้ไม่ล้ำไม่ล้ำยิงเข้าไปแล้วครับแม่เอาแล้วครับ
ฝ่าฟันไปดี พ่อแม่รอเชียร์อยู่หน้านี้ ฝันนั้นเป็นจริง ด้วยความพยายาม
หมดเวลาครับแม่ยี่สิบประตูต่อศูนย์จนได้นะ
พิชชานดำที่ใหม่วิ่งไม่เคยคลายสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ